นิทานเรื่อง เจ้าชายแห่งเมืองทองคำกับลูกชาวนา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เมืองทองคำเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดในแผ่นดิน ตัวปราสาททำด้วยหินสีทอง แวววาวส่องประกายยามแสงอาทิตย์ส่องต้อง ในเมืองนี้มีเจ้าชายหนุ่มรูปงามนามว่า เจ้าชายรัชทายาทอริยทัน ผู้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างหรูหราและเคร่งครัดในศักดิ์ศรีสูงส่ง พระองค์เติบโตมากับคำสอนที่ว่า เลือดชาวนาไม่คู่ควรกับเลือดกษัตริย์ อีกฟากหนึ่งของอาณาจักร ห่างออกไปในท้องทุ่ง มีเด็กหนุ่มชื่อตะวัน ลูกชาวนาผู้ยากจนแต่จิตใจงดงาม เขาเป็นคนช่างช่วยเหลือคนอื่น ใครเจ็บไข้ได้ป่วย ตะวันจะไปหายาสมุนไพรให้เสมอ เขาเชื่อว่า ความดีไม่ต้องมีฐานะก็ดีได้ ในงานฉลองใหญ่ของเมือง มีการแข่งขันมากมาย รวมถึงการยิงธนูศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้เลือกคนเข้าร่วมกองทัพหลวง เจ้าชายอริยทันเข้าร่วมประชันด้วย แต่ลูกศรของพระองค์พลาดเป้า ในขณะที่ตะวันซึ่งหลบเข้ามาแข่งขันโดยไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย กลับยิงโดนกลางเป้าอย่างแม่นยำ ผู้คนโห่ร้อง แต่เมื่อรู้ว่าเขาเป็นลูกชาวนา เหล่าขุนนางกลับหัวเราะเยาะ เจ้าชายรู้สึกโกรธและอับอาย พระองค์เดินเข้าหาตะวัน เจ้าชาย เจ้าชาวนาน้อย เจ้ากล้ามาท้าทายเลือดกษัตริย์เช่นข้าหรือ ตะวัน ข้าไม่ได้ท้าทายเพคะ ข้าเพียงทำเต็มกำลังเหมือนที่ข้าทำนาทุกวัน คำพูดนั้นทำให้เจ้าชายรู้สึกถูกกระทบใจ แต่ยังคงถือศักดิ์ศรีไว้ ในคืนเดียวกัน พายุทองคำพัดเข้าเมือง พระพรหมทองผู้พิทักษ์เมืองปรากฏขึ้นในนิมิต เมืองทองคำจะสูญสลาย หากเจ้าชายไม่เรียนรู้คุณค่าของความเรียบง่ายและความจริงใจ เมื่อรุ่งเช้า เมืองทองคำเริ่มกลายเป็นหินทองแข็ง หญ้าไม่ขึ้น น้ำแห้งขอด พระราชาทรงประกาศให้เจ้าชายออกเดินทาง ค้นหาคำตอบแห่งคำสาป เจ้าชายต้องปลอมตัวเป็นคนธรรมดาเพื่อเดินทาง โดยไม่ให้ใครรู้ฐานะของตน เขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านชาวนา และได้พบตะวันอีกครั้งโดยบังเอิญ ตะวันยื่นมือช่วยเจ้าชายโดยไม่รู้ว่าเป็นใคร เจ้าชายเริ่มเรียนรู้การทำงานหนัก การกินอาหารธรรมดา และการใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาเริ่มเข้าใจความเหนื่อยที่คนจนต้องแบกรับ ทั้งคู่ร่วมกันไถนา ปลูกข้าว และช่วยเหลือชาวบ้าน เจ้าชายเรียนรู้ความหมายของคำว่าเพื่อนเป็นครั้งแรกในชีวิต ตะวัน ข้าไม่สนว่าเจ้ามาจากไหน ข้าสนแค่เจ้าเป็นคนดีหรือเปล่า เจ้าชาย ข้าไม่เคยมีใครพูดกับข้าเช่นนี้มาก่อนเลย ขณะที่เมืองทองคำค่อยๆกลายเป็นหินทองแข็ง ไปทั่วแถบชายแดน เริ่มปรากฏอสูรทองคำยักษ์ที่ดูดพลังชีวิตของผืนดิน เจ้าชายและตะวันตัดสินใจออกเดินทางไปต่อสู้ แต่เมื่ออสูรเห็นเจ้าชาย มันพูดว่า เจ้าเองคือทองคำที่แท้จริง ความหยิ่งทรนงของเจ้าเป็นต้นเหตุของคำสาปนี้
ตะวันพยายามช่วยเจ้าชาย แต่ถูกอสูรจับไว้ เจ้าชายจึงตัดสินใจสละหัวใจของตนเพื่อแลกกับชีวิตตะวัน แสงทองพุ่งกระจายทั่วท้องฟ้า ร่างอสูรสลายหายไป เมืองทองคำกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เจ้าชายร่างทรุดลง ไม่มีลมหายใจ ตะวันกอดเจ้าชายไว้แน่น น้ำตาหยดลงบนหน้าเจ้าชาย น้ำตานั้นกลายเป็นแสงสีทองอบอุ่น พระพรหมทองปรากฏขึ้นอีกครั้ง น้ำตาแห่งความซื่อสัตย์และรักแท้ของมิตรแท้ได้ชำระคำสาปแล้ว เจ้าชายฟื้นขึ้นในร่างคนธรรมดา ไม่มีเครื่องทรง ไม่มีบัลลังก์ แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยแสงแห่งความเข้าใจ พระราชาทรงยกย่องให้ตะวันเป็นวีรบุรุษแห่งทองคำ และแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ผู้สอนเรื่องคุณธรรมแก่รัชทายาท เจ้าชายและตะวันกลับเข้าสู่เมืองทองคำ ผู้คนไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เจ้าชายแห่งทองคำเดินเคียงข้างลูกชาวนา เขาประกาศต่อประชาชนว่า ความสูงศักดิ์ไม่ได้วัดจากกำเนิด แต่อยู่ในความดีที่เรากระทำ ทั้งเมืองเงียบกริบก่อนจะโห่ร้องด้วยความปลื้มปีติ เมืองทองคำกลายเป็นเมืองที่แบ่งปันและเท่าเทียม ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในราชสำนัก เด็กๆทุกชนชั้นเรียนหนังสือร่วมกัน เจ้าชายและตะวันร่วมกันสร้างสวนทองแห่งมิตรภาพที่หัวใจเมือง มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่ไม่มีการแบ่งแยก หลายปีผ่านไป เจ้าชายอริยทันได้ขึ้นครองราชย์ เขาออกกฎใหม่ ห้ามผู้ใดดูถูกฐานะผู้อื่น ตะวันกลายเป็นที่ปรึกษา และทั้งคู่ยังคงเดินทุ่งนาทุกปี เพื่อระลึกถึงวันที่ได้รู้จักกันในยามตะวันตกดิน เจ้าชายมองไปที่ท้องนาแสงทอง บางครั้ง ทองคำที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในปราสาท แต่มันอยู่ในหัวใจของคนธรรมดา เสียงลมพัดเบาๆ และเสียงหัวเราะของทั้งสอง ดังขึ้นพร้อมแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เรื่องราวจบลงด้วยแสงทองอบอุ่นทั่วแผ่นดิน ข้อคิดสำคัญของเรื่อง ศักดิ์ศรีไม่ได้วัดจากกำเนิด แต่จากการกระทำ